ทำแท้งต้องมีผู้ปกครองลงนาม
ดูบ้านเราสิ ยากจนขนาดนี้ พ่อก็ป่วยแม่เลี้ยงดูเธอมา ยังยากลำบากให้เธอได้เรียนชีวิตแม่มันลำบากแค่ไหนแล้ว
ร้านค้าของคุณมีคำสั่งซื้อไหม
สีดำ ลูกไม้ ชุดชั้นใน ไม่ใช่เหรอ โรงพยาบาลที่ศักดิ์สิทธิ์แบบนี้ถ่ายหนังอยู่เหรอ อืม
เดี๋ยว รอแบบมาใส่เสื้อผ้าแล้วค่อยลองใหม่ ดูสิว่าคุณมีอะไร ตอบสนองไหม คุณช่วยให้ฉันได้กับคุณยายของคุณสักทีเถอะ
ฉันบอกแล้วหมอเจีย ฉันไม่มีปัญหา
คุณอายุก็30กว่าแล้ว ยังไม่มีผู้หญิงสักคน
นี่ คุณครับ ของที่สั่งมาถึงแล้ว เยี่ยมไปเลย ได้ตังค์อีก100 บาท คุณนี่เอง เข้ามาที่นี่ได้ยังไง
หลบฉันมาทั้งเดือน กลัวฉันเหรอ
โทษทีให้ผ่านหน่อย
ขอบคุณค่ะ
ผู้จัดการชีลองดูซิ
ฉันบอกแล้ว ฉันไม่มีปัญหา
แต่คุณยายไม่เชื่อทำไมพูดตรงๆว่าแต่คุณไม่ไหว
หุบปากซะ เธอช่วยเป็นพยานให้ฉันได้ ฉันใช่ไหม
อ่ะ
ก็คืนนั้นไง การแสดงของฉันเป็นยังไง
ก็พอใช้ได้นะ
พอใช้ได้นี่หมายความว่าไง น้องสาวเขาทำได้ไหมนั่น
ให้ทำได้สวยทักซวยแย่มาก
ไม่ต้องพูดเรื่องไร้สาระ
ท่านชีฮัลโหล คุณยาย ใครจะคิดละ ท่านชีต้นไม้แก่นี่ ดอกออกซะจริง
ขึ้นรถ
ไอ
เป็นอะไร
กระแทก
ทำไมไม่ระวังเลยนี่ มา นั่งก่อน ขาข้างนี้
อืม ขอบคุณค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้ว
19
โตเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ดี แผลเล็กน้อย กลับบ้านทายายาสัก2-3 วันก็หายแล้ว
ลุงค่ะ จริงๆ แล้วลุงเป็นคนดีใช่ไหม แต่เรื่องที่ฉันท้องนี่บอกลุงได้ไหมนะ
เรื่องเมื่อก่อน ฉันมีส่วนผิด ฉันจะชดใช้ให้ มีอะไรที่เธอต้องการไหม
ไม่ต้องหลอกค่ะ ไม่อย่างนั้นบอกลุงดีกว่า ให้ลุงช่วยเซ็นชื่อให้ ลุงคะ ลุงนี่ใจยังเป็นสาวเลยนะ
ชอบไหม ถ้าชอบก็เอาไปเลย
ไม่ใช่นะ แค่ประหลาดใจที่ไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้ ลิงอะทิสตรัง
คนในบ้านทำนะเธอ insist ทำ ฉันต่อต้านไม่สำเร็จ
คนในบ้านคือภรรยาของเขาหรือเปล่า
คอยคิดไปก็ได้นะ อยากได้อะไรก็บอกมา คิดได้เมื่อไรบอกฉันนะ
ขอบคุณค่ะ ไม่ต้องแล้วค่ะ เกิดอะไรขึ้น เงินของฉันหายไปแล้ว
สวยเท่าอินเคลียร์พาวเวอร์สมอม
ไม่ใช่
55,000
นี่คือเงินค่าเทอมที่ฉันเก็บจากงานพิเศษทั้งชีวิต
โอเค โอเค ไม่เป็นไรแล้วนะ เรียบร้อยแล้ว
ฉันเข้าใจแล้ว ฉันรู้แล้วว่าใครเป็นคนโอนเงินไป
ไปตรวจสอบดูเรื่องของเซี่ยชีชี อย่าให้เธอถูกใครแกล้งได้นะ
มานี่มา ลูกชายแม่กินกับข้าวเยอะๆนะ
แม่คืนเงินฉันมา
ชี้ชี้นะแกมาพอดีเลยพี่สาวแกจัดหาคนมาให้แกเจอคนดีมากๆเลยนะ แม่กำลังจะบอกแกอยู่พอดี
คืนเงินฉันก่อน
ฉันบอกเธอไงเอาไปให้น้องใช้นี้แล้ว เธอเสียงดังไหม
นั่นเงินที่ฉันเก็บมาจากการทำงานพิเศษ เก็บมา6 เดือนเต็ม ทำไมแม่ต้องเอาไปให้เขา แม่เอาเงินฉันไปซื้อรองเท้าบอลให้เขา หยุดกิน ไปเอารองเท้าคืนมาเดี๋ยวนี้
ฉันไม่คืน อย่ามายุ่ง ซื้อมาแล้วจะเอากลับคืนได้ยังไง ทำไมพี่ขโมยรองเท้า
เซี่ยชีชี เธอเป็นลูกที่ดีจริงๆ กล้าตีน้องชายตัวเองอีก นี่ไม่เป็นธรรมเลยนะ
ทำไมเป็นแบบนี้ทุกทีเลย ทำไม
ฟังแม่นะลูก แต่งงานเลยฟิโอสะเงิน5,000 บาทนี่ เดี๋ยวก็หักจากค่าสินสอด
แม่กำลังขายลูกสาวอยู่หรือเปล่า
นี่จะเรียกว่าขายได้ยังไง เขาเป็นเจ้านายของลูกพี่ลูกน้องเธอนะ ผู้บริหารระดับสูงของ อายุอาจจะมากไปหน่อย แต่สภาพฐานะดีเลิศประเสริฐศรีเลยนะอะแม่ทำเพื่อตัวลูกเองทั้งนั้น
ไม่ยอม ไม่อยากแต่งงานดีกว่า ขายตัวได้
เธอไม่ฟังแม่ใช่ไหม ถ้าไม่ฟังก็ออกไปซะอะออกไป เธอออกไปซะ
ยังไม่ไปอีกเหรอ
ออกไป
แม่
ไป
แม่
ชุนออกไปเลย
ทั้งที่ฉันกับน้องก็เป็นลูกแม่เหมือนกัน ทำไมแม่แล่รักแต่พี่ชายแต่ไม่รักฉันเลย
คนในบ้านทำนะ
ลุงผู้ชายมีเมียแล้ว พาฉันกลับบ้าน นี่ไม่ใช่เล่นกับไฟหรอกหรือ ลุง ฉันยังอยากออกไปหาบ้านเช่าดีกว่า
ข้างนอกฝนตกนะ เธออยากให้ฉันไปตากฝนด้วยกันใช่ไหม
แต่
บ้านนี้ไม่ค่อยได้อยู่ประจำ แล้วก็มีห้องว่างหลายห้อง ไม่ขาดเธอห้องเดียวหรอก
ถ้างั้นฉันจะจ่ายค่าเช่าให้เธอทุกเดือน ได้ไหม
เงิน5,000 บาทนั้น เอากลับมาแล้วหรือยัง งานเดือนละหมื่น อยากทำไม
คือทำงานปกติใช่ไหม
ไม่งั้นล่ะ เป็นอะไรอ่านนิยายมากไปหรือไง คิดว่าเป็นงานแบบนั้น
ไม่ใช่เพื่อนฉันพวกเขาฝึกงานได้3,000 บาทเอง คุณให้มากเกินไปแล้ว
งาน10,000 บาทของฉันนี่นะ ไม่ได้ง่ายๆแบบนั้นหรอก ต้อง stand by 24 ชั่วโมง เรียกเมื่อไหร่ต้องมาเมื่อนั้น ถึงนั้นไป
น้องนางฟ้า นี่คือภรรยาของลุงหรือเปล่า
ลูกชายแกมีรักใหม่แล้วเหรอ โอ้ยฉันได้ยินมาว่า หลานสะใภ้น่ารักมากเลย ยายอายุมากแล้ว รีบพากลับบ้านมาเถอะ
โอ้ยไม่ใช่อย่างที่คุณคิดนะ
ไม่ใช่ยังไงล่ะ แกก็อายุมากแล้วนะ อีกไม่กี่ปีจะมีลูกก็ไม่ไหวแล้ว หรือว่าแกให้ตระกูลชื่อต้องสิ้นสุดลง
เพิ่งเริ่มรู้จักกัน ไม่ต้องรีบก็ได้
นี่คือยอมรับแล้วสิ ดีดีดีหลานชายของยายยายไม่รีบหรอก แค่รอแกพาหลานแซกลับมา
ถ้าเป็นเด็กคนนี้แล้วก็ไม่เลวนะ
ประธานครับ เจรจากับประธานอิน11โมงเช้าส่งรถไปรับไหมส่งไปเลยไหม
ไม่ต้องฉันไปเองก็ได้ อย่าลืมไปรับเซี่ยชีชีที่บ้านฉัน ส่งไปที่บริษัทด้วยนะ
ชีชีจะแม่ส่งที่อยู่ให้แล้ววันนี้อย่าลืมไปนะ ลูกพี่ลูกน้องเธอนะ จัดคู่เดทให้เธอแล้วคู่ที่ดีมากเลยนะไอ้ลูกแค่เธอไปนะ ลูกพี่ลูกน้องจะยืมเงินให้แน่นั่นแหละ แถมยังเป็นแบบไม่มีดอกเบี้ยด้วยนะเธอเซเยทไม่ขาดดี
ฉันมี
คุณบ้าไปแล้วเหรอ คุณไม่ไปถ้าคุณไม่ยอม แล้วเงิน30,000 บาทละเข้ามาฉันเอาซะ
ฉันไม่ไปดูตัวไม่ให้เงิน นี่เซี่ยวีเฮาเป็นบอเงินไม่สิ้นสุด คุณตามใจเขาตลอด เขาจะยิ่งเหิมเกริม
ซีชีชีคุณนี่ไม่มีหัวใจเลยสักนิด ฉันจะจับคุณโยนลงตุ่มน้ำให้จมตาย ฉันบอกคุณเลย ถ้าคุณไม่ยอม วันนี้ฉันจะชนกว่าตายหน้าประตูโรงเรียนคุณ นายกลัวเหรอ <sighs> ถ้ากาไม่ฟังคำฉันนะ ฉันมีวิธีเป็นหมื่นวิธีที่จะทำมานแกให้ตาย
ฉันไป
ผู้จัดการชี ไม่คิดว่าคุณอายุเกิน30แล้ว แต่ยังดูแลตัวเองได้ดีขนาดนี้ ดูไม่แพ้หนุ่มสมัยนี้เลย
ไม่มีประโยชน์ ฉันไม่ใช้หน้าตาหากิน
ลุง
เอ๊ะ อย่าขยับ มีอะไรติดอยู่บนหน้า
พี่สาวคนสวยคนนี้คงจะเป็นภรรยาของลุงแน่เลย ดูเข้ากันกับลุงมาก เสียชีชี นี่เธอคิดอะไรอยู่หรอ ที่ลุงยอมให้เธออยู่ด้วย ก็ดีมากแล้วนะ เป็นคนอย่าโลภมากนัก
เซี่ยชีชีเธอมาทำอะไรที่นี่ อูยินทำงานอะไรอยู่
ว่าไง ผู้จัดการชื่อ เจอคนรู้จักหรือเปล่า
ขอถามหน่อย นี่คือ
ใช่ฉันเอง ตัวจริงหล่อกว่าภาพใช่ไหม
นี่ต่างจากภาพมากเกินไปแล้วนะ สวัสดี
เซี่ยชีชีใช่ไหม ตัวจริงนี่ไม่สวยใสเหมือนในรูปเลยนะ แต่ก็ หน้าอกนี่ใหญ่ดีนะ ตูดก็เด้งดี ดูแลลูกชายต้องแข็งแรงแน่
อย่ามองแบบนี้สิ
เฮ้ย ฉันเข้าใจที่สาธารณะแบบนี้ไม่สะดวกใช่ไหม รอเราแต่งงานกันก่อน กลับบ้าน ฉันจะดูให้เต็มตา เฮ้ย ถ้านายจะไป ฉันโทรหาแม่นายแล้วนะ
นาย
นั่งสิ ฉันจะแนะนำตัวสันเทียนนะ ผมอายุ 40 ปีแล้ว ที่บ้านมีบ้านสามหลัง รถสองคัน เป็นผู้บริหารตีห่าว มีเงิน 10 ล้าน แต่งงานกันไหม ลาออกเถอะ
คุณลุงคะ ทำไมผู้บริหารบริษัทถึงมีระดับต่างจากคุณลุงขนาดนี้ ฉันคิดว่าคุณเข้าใจผิดแล้ว จริงๆ แล้ว ฉันไม่ได้มาดูใจเลยนะ แค่มาทำให้ผู้ใหญ่สบายใจเฉยๆ คุณเข้าใจใช่ไหม
ฉันเข้าใจ
เข้าใจแล้ว
ขอโทษที่พูดแรงไป อย่าเครียดนะ ถึงเงื่อนไขคุณจะแย่จริงก็ตาม แต่ฉันก็ไม่ว่าให้ ตราบใดที่คุณดูแลครอบครัวฉันให้ดี ฉันจะให้เดือนละ 300,000 บาท ไม่ต้องทำงาน สบายจะตายไป
คุยกันสนุกดีนี่
ท่านประธานไม่อยู่บ้านนะครับ
เรื่องแค่นี้ยังทำไม่ได้ โบนัสเดือนนี้ตัดหมด
Jamal T step it at smalleth is in peace out and bulk up in ฉันเพิ่งจะ9 ปีเองยังรู้เลย
มหาลัยห่วยๆนั่นน่ะนะ จะไปเรียนไปทำไม จบออกมาก็หางานดีๆ ไม่ได้อยู่ดี แต่งงานกับฉันเร็วๆนี้ดีกว่า ตอนยังสาวให้ลูกชายสักสองสามคน ฉันรับรอง มีกินมีใช้ไม่ขาด คนจากบ้านนอกแบบเธอ แค่นี้ก็ดีไม่ใช่น้อยแล้ว ฮะ
ขอบคุณที่เสนอนะคะ แต่ฉันทำงานเลี้ยงตัวเองได้ วันนี้คุยกันแค่นี้ก่อนนะคะ
เฮ้ย
เดี๋ยว
คุยได้ไม่กี่คำก็ไป ฉันเป็นผู้บริหารนะ รู้ไหม หลายคนอยากเกาะชายผ้าเหลืองฉัน แกล้งสะอาดทำไม
ปล่อยฉัน ไม่งั้นฉันจะเรียกคนแล้ว
ฉัน เฮ้ย โอ้ ถึงได้รู้ว่าทำไมยังเด็กๆ เก่งเนี่ย ก็ออกมาหาคู่ ที่แท้ก็ท้อง ออกมาหาตัวรับเหมาซะนี่
ฉันไม่ได้ ปล่อยฉัน
ไม่อยากปล่อย ยังไม่มีใครกล้าหลอกฉันได้ วันนี้ฉันจะให้คนที่นี่เห็นหน้าสาวสองของคุณ
ท่านชี การเจรจาของเราวันนี้สำคัญมาก โปรดอย่าออกแวก
มา ทุกคนมาดูนี่เร็ว ผู้หญิงคนนี้ตั้งท้องก่อนแต่งงาน ไม่รู้จักความละอาย ยังกล้าออกมาหาคู่ น่าขยะแขยงจริง
สาวหน้าตาซื่อ แต่ทำเรื่องแบบนี้ได้ คงท้องลูกคนรวยสักคนแน่ๆ แต่เขาไม่ยอมรับเท่านั้นแหละ นายไม่รู้หรือไง ผู้หญิงสมัยนี้ มันชอบฟุ่มเฟือยทำลายสังคม ควรได้บทเรียน
ๆ มา เร็วถ่ายรูปเธอแล้วอัพเลย
ปล่อยฉันนะ ปล่อย
อีตัวดี มึงกล้าตบกู
ปล่อยนางซะ
แกเป็นใคร แกกล้ามายุ่งเรื่องกู
ไม่เป็นไรนะ
กูเริ่มเข้าใจแล้ว ตกลงสองคนนี้เป็นพวกเดียวกันนี่หว่า ฮะ หลอกแต่งงานใช่ไหมฮะ
เกลียดคนชี้นิ้ว
รอเดี๋ยว เรื่องนี้ยังไม่จบ
ฉันพาไปหาหมอเถอะ
อืม
โอ้ย
อ้าย เจ็บจังลุงคะทำเบาๆหน่อยนะคะ
เซี่ยชีชี ฉันไม่ดีพอหรือ
อะไรนะ อะไรหรอคะ
ทำไมต้องเจอคน
ลุงคะ นิ้วกำลังหึงอยู่หรอ
บอกฉันมาไทย
แม่สั่งมาอะคะ ฉันไม่กล้าขัดใจแม่ แต่ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเลวอย่างที่คนอื่นว่า ฉันไม่ใช่แบบนั้นนะ
ฉันเชื่อเธอ
ลุงนี่อ่อนโยนจริงๆเลย ควรบอกลุงดีไหมนะ แต่ลุงคะแต่งงานแล้วนะคะ เสียชีชี คุณต้องควบคุมตัวเองนะคะ ลุงคะ ฉันจะนอนแล้วนะคะ
อ๋อดีเลยพรุ่งนี้ผมก็มีประชุมเช้าเหมือนกัน ฉันจะให้อูเยียนมารับทีหลังนะ จะได้นอนต่ออีกหน่อย
ตกลงคะ แต่ลุงคะ ฉันยื่นเรื่องขออยู่หอพักโรงเรียนแล้วนะคะ ช่วงนี้ขอบคุณลุงมากที่ให้ฉันอยู่ด้วยนะคะ ว้าว ไม่แปลกใจเลยที่เป็นบริษัท อันดับต้นของโลก ใหญ่โตและหรูหรามากเลย ลุงให้ฉันขับรถ เงินเดือนสูงขนาดนี้ ต้องทำงานตอบแทนเขาแน่นอน
เด็กผู้หญิงคนนี้มีเวทมนต์อะไรนะ ถึงทำให้ผู้บริหารเย็นชาใจละลายได้ คุณเซี่ย นี่คือห้องทำงานของประธาน คุณจะต้อง
ออกไป
ท่านฉีฉันผิดแล้ว ฉันไม่ได้หมายความแบบนั้น
เอามือออกไป คุณถูกไล่ออกแล้ว
อะไรนะ
ออกไป
นั่น to space 4
เธอนะ แน่นอนว่าเธอทำผิดข้อห้ามของท่านชีหลอนอยากได้ตัวท่าน
ไล่ออกก็ถูกแล้ว จิตใจไม่ดี อยู่ต่อไปไม่ได้จริง
ก็ไม่เชิง เพราะว่าหลอนไม่ใช่สไตล์ที่ผมชอบ
ๆ อะไรนะ แต่เลขาวังเธอสวยมากนะ
2 ทุ่มมีงานเลี้ยงสำคัญที่จัดโดยหอการค้าเจียงเชง
งานเลี้ยงเต้นรำถ้าหากฉันเต้นรำเป็นก็ดีนะ แบบนี้ ก็จะได้ช่วยลุงแล้วนะ
เลขาซิยา คืนนี้ไม่มีนัดใช่ไหม อูเย็นเรียกทีมดีไซน์มาเลย
แต่ค่ะ
น่าเบื่อ
ล้าสมัย
ผู้จัดการชีสเงเอเฟ
แบบไหนกันแน่คะ
เอาผลงานสุดท้ายของเชอรี่มา
หรือฉันแต่งตัวไม่ดีสักอย่าง
เลตีลองชุดนี้ดู ว้าว สวยมาก สวยจนแทบหยุดหายใจ
ดูดิ
ลุงคะมานี่สิ ลุงคะ ฉันรู้สึกไม่ค่อยสบายตัว ช่วยดึงให้หน่อยนะคะ ลุงคะ ไม่ใช่ตรงนั้น ลองลงไปอีกนิดหนึ่ง ลุงได้ยังคะ ลุงคะ แต่ ฉันเต้นไม่เป็นจะทำยังไงดี
ไม่ต้องกังวลทุกอย่างจะต้องราบรื่นแน่นอน อย่ากลัว
โอ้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 ท่านประธานรอท่านมานานแล้ว
คุณสู้
เมื่อเร็วๆนี้กลุ่มบริษัทสู้ได้โปรเจกต์ใหญ่มาครับ ต้องรบกวนคุณช่วยตัดสินใจนะครับ
ได้ไปหาอะไรกินก่อนเถอะ ฉันทำงานเสร็จแล้วจะตามไปหา
โอเค คุณลุงทำงานก่อนนะคะ นี่คือหอการค้าที่โด่งดังนี่เอง ของกินอร่อย พี่สาวก็สวย
นี่ พวกเธอรู้หรือเปล่า วันนี้เจ้านายใหญ่สุดในเมือง ชื่อหยุเวียจะมา
พอสัปดาห์ก่อนบนให้เตรียมตัว คืนนี้ฉันใส่ชุดแพงสุดมา ไม่อยากพลาดโอกาสดีๆ อย่าไม่ตายนะ
ฮะ ของเธอก็ดีอยู่หรอก แต่ของคนนั้นน่ะถึงเรียกว่าเจ๋ง ชุดที่เธอใส่ไปน่ะน่าจะเป็นผลงานชิ้นสุดท้ายของเชอรี่ มูลค่า100 ล้านเลยนะ แถมมีแค่ชุดเดียวไว้โลก
เซชิชิ
แต่ผู้หญิงคนนี้ดูเหมือนจะไม่เคยเห็นในแวดวงคนรวย มาก่อนเลยนะ
ใช่แล้ว
ชุดที่เธอใส่นะ ไม่ใช่ของปลอมใช่ไหม ของแท้ต้องเป็นผ้าไหม ด้ายทองและเพนแท้ เป็นไปไม่ได้ที่จะเป็นของปลอม
เซี่ยชีชีเป็นเธอได้ไง
พี่สาวซูเนียน เธออยู่ที่นี่ด้วยเหรอ
ที่นี่ งานเลี้ยงคนระดับสูงฉันลูกสาวเจ้าของบริษัทสู
อยู่ที่นี่ก็สมเหตุสมผล
แต่เธอนะ เด็กบ้านนอกที่อาศัยเงินทุนการศึกษาเลี้ยงชีพ ใครพาเธอเชียวมา
ผู้นำ
ฉันว่าแล้ว บ้านเธอจนขนาดนั้น ชุดราคา100 ล้าน แล้วยังมาเลี้ยงระดับสูงแบบนี้ได้ มีผู้ใหญ่คอยสนับสนุนนี่เอง
ชุดนี้ราคา100 ล้านเหรอ ลุงคนนี้บ้าไปแล้วแน่
ลุงเออเหรอ ยังเป็นชายแก่เลยเนี่ย ชายแก่ถึงได้ใจดีอย่างนี้สินะ
ๆ พี่สาวซูเนียน เรื่องระหว่างฉันกับลุง บริสุทธิ์สะอาดหมดจด อย่ามาพูดจาใส่ร้าย
โอ้ยทำไมในร้อนร้อนขนาดนี้ หรือว่าฉันทายถูกเลยเหรอ
แน่นอน
คิดดูก็รู้ เด็กสาวยากจนอยากไต่เต้าก็มีแต่จะขายตัวเท่านั้นแหละ ตอนนั้น เธอหลอกฟังหลิงยุนด้วย
พี่สาวสู้เนียน ฉันรู้ว่าบ้านเธอรวย บ้านฉันจน แต่เธอก็ไม่ควรทำแบบนี้ มาล้อเลียนฉัน มาดูถูกคนอื่นแบบนี้ คนจนอย่างเราก็มีศักดิ์ศรี ก็มีเส้นบางๆ
ศักดิ์ศรีเส้นบางงามพูดได้ พอดีนะ ได้ ฉันจะซื้อศักดิ์ศรีกับเส้นบางๆของเธอ 10,000เก็บข้าวของออกไปจากที่นี่ เดี๋ยวนี้
เธอจะทำอะไร
ไม่พอหรอ20,000 30,000อย่าคิดว่าแค่มีเงิน แล้วจะทำอะไรก็ได้
น้องสาวอยู่นี่ไง มีเงินก็ทำอะไรก็ได้ตามใจ พ่อของหนูเนียนไม่ใช่แค่ประธานบริษัทสูเท่านั้น แต่ยังเป็นรองประธานหอการค้าอีกด้วย มีเครือข่ายคนรู้จักมากมาย ถ้านายบอกว่าเจ้านายของนายมา แล้วรู้ว่านายลูกสาวคนโปรดของตระกูลซู เขาจะปกปิดนายไหม
ลุงรวย แต่ไม่เหยียบคนต่ำยกคนสูงแบบคุณ
งั้นก็ต้องให้พ่อฉันในหอการค้าความบาปลุง ของนายซะ
ไม่ได้ ลุงดีกับฉันมาก จะทำให้ลุงเดือดร้อนไม่ได้ โอเค ฉันไปแล้วนะ
เดี๋ยวก่อน ฉันเปลี่ยนใจแล้ว ฉันอยาก
พวกคุณทำอะไรนะ ปล่อยฉันนะ มาแล้วทั้งที งั้นขอให้คุณดื่มสักขวดก่อนไปนะ ไม่เอา ฉันดื่มไม่ได้ตอนนี้ ไม่เอา
ดื่ม
ไม่เอา
ไว้ขวดนี้ฉันเพิ่งเอามาวันนี้เอง
อร่อยไหม
East Grove.
ไม่ปัน
ผู้ชายที่คุณเรียก
ชีชีหายไปไหนแล้ว
ไม่เอา
ดื่มเสร็จก็รีบออกไปเลยออกไป
คนจนควรอยู่แต่ขั้นล่างสุด อย่ามาแทรกในวงที่ตัวเองไม่สมควรอยู่
ใช่แล้ว
ลุง ฉันมันไร้ค่าจริง
อะไร อยากดื่มไหมกลอรีบออกไป
ใส่หัวไปเลย ยังไม่ออกอีกเหรอ
กอดฉัน